สวัสดีค่ะ วันนี้พาไปชมพิพิธภัณฑ์ Cintern of Theodosius หรือภาษาตุรกีเรียกว่าเซเลฟาเยซานิซีนะคะ หรือถังเก็บน้ำใต้ดินเก่าแก่สมัยโรมัน มีอายุอานามแค่ พันหกร้อย ปีเองค่ะ ซึ่งจะมีเสาที่ทำมาจากหินอ่อนนะคะ สามสิบสอง ต้น สูงต้นละ เก้า เมตรค่ะ แล้วก็ความกว้างความยาวประมาณ สี่สิบห้า คูณ ยี่สิบห้า เมตรนะคะ นั่นคือขนาดความจุของน้ำนะ เอาไปคูณไปหารกันเองนะจ๊ะ ค่าเสียหายในการเข้าชมนะคะ สามร้อยห้าสิบ Turkish lira นะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับเยลาบาเทนนะคะ สถานที่พิพิธภัณฑ์อีกที่หนึ่งนะที่มีขนาดใหญ่กว่า คิวยาวกว่า ค่าเข้าชมแพงกว่า ร้อย Turkish lira นะคะ ก็คิดว่าเยลาบาเทนน่าจะดีกว่า แต่ว่าวันที่เราไปอ่ะเขาปิดปรับปรุงสองวัน แล้ววันที่เราจะไปดูจริงๆอ่ะคิวยาวมากค่ะ เลยต้องมาที่นี่แทน แต่ถ้าเป็นไปได้